ช่วงสุดท้ายของ นิวส์ วาไรตี้ ค่ะมาชวนกันขยายอาณาจักรความฮา
ดีมาก
จากเมืองไทยดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะถือว่าเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยฮาไฮเทคกับขายหัวเราะค่ะ
ฮาแอปฮาแอปนี่เขาให้โหลด
หลังจากที่ครองใจนักอ่านทุกเพศทุกวัยมายาวนานถึง 38 ปีล่าสุดนิตยสารการ์ตูนขายหัวเราะนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ได้เพิ่มช่องทางการนำเสนอรูปแบบใหม่ค่ะอย่างที่บอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปเปลี่ยนจากการอ่านด้วยสิ่งพิมพ์มาเป็นดิจิทัลมากขึ้นเขาก็เลยเพิ่มทางเลือกนะคะให้เป็น e-magazine สามารถใช้ได้กับสมาร์ทโฟน iPad iPhone และ Android ค่ะก็สนุกสนานกันไปนะคะไปโหลดกันได้ค่ะ ขายหัวเราะแอปพลิเคชันนี่ชื่อเต็มนะคะหรือว่าขายหัวเราะฮาแอปก็ได้นะคะรับรองคุณจะได้ทั้งความสุขความฮาแบบเต็มรูปแบบนะคะช่วงแรกนี้จะเป็นภาษาไทยก่อนค่ะอีกไม่นานจะมีขยายหลายภาษามากขึ้นนะคะรับรองค่ะภาพคมชัดสนุกมากมีการเพิ่มลูกเล่นใส่
อืม ค่ะ
character ให้กับตัวการ์ตูนมากขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพมันน่ารักมากเลย
จริง
นะคะ เอ๊ะคุณสุกี้มีหรือยัง ได้ลองไปยัง
นี่ไงเดี๋ยวจะไปโหลดเลย
ได้เลยนะคะไปติดตามกันได้ค่ะ ก็ใครที่ชอบเสียงหัวเราะนะคะ
ค่ะ
ก็ไปที่แอปพลิเคชันอันนี้ได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
ขายหัวเราะฮาแอปนั่นเอง
สมชื่อต้นตำรับความฮาของเมืองไทยแน่นอนค่ะ
นะคะ
ใช่แต่สำหรับเรื่องแอปพลิเคชันต่าง
ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง